สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องของ RMC Freenet Channel นะครับ วันนี้ก็มีข้อกังขาในส่วนของการรีวิวนะครับ วันนี้รีวิวตั้งแต่ 2 คลิปนะครับไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ โดยเฉพาะคลิปล่าสุดนั้นนะครับ พยายามที่จะหลีกเลี่ยงในการที่จะ ใช้งานในส่วนของ ข้อบกพร่องมากมายนะครับ ว่าเราจะหาค้นสิ่งไหนเจอหรือไม่นะครับ โดยเฉพาะการรีวิวที่ไม่ได้รีวิวในส่วนของการสร้างเน็ต และก็ไม่มีการวางคลิปนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่มีการวางลิงก์ของเน็ต VPN ด้วยนะครับ แต่ว่า เมื่อเรา คลิกสร้างรายได้ กลับ ยังไม่ได้สร้างนะครับ หมายความว่ามันจะเป็นตัว S slash สีดำตรงนี้นะครับ เท่ากับว่าไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ คลิปนี้ก็คงเป็นคลิปที่2นะครับที่ทำไมคลิปที่สร้างรายได้ไม่ได้นะครับ ว่าเราจะค้นหาเหตุผลอย่างไรนะครับ ผมก็เข้าไปดูในส่วนของ คำแนะนำนะครับ โดยเข้ามาตรงจุดของ ที่ YouTube ได้แนะนำนะครับจะคลิกเข้าไปที่ ผมได้แคปหน้าจอไว้นะครับ มาดูรายละเอียดคร่าวๆนะครับ โดยสรุปนะครับว่า ถ้าหาก เราสร้างรายได้ไม่ได้เพราะอะไรนะครับ อยากทราบเหตุผลเพื่อจะได้รับการปรับปรุงช่องต่อไปนะครับ ในส่วนของข้อ 1 นั้นเขาบอกว่า นะครับคำแนะนำนั้นบอกว่าโฆษณาไม่แสดงในวิดีโอของฉัน อันนี้ไม่มีแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ถ้าหากไม่มีโฆษณาแสดงนั้นนะครับ จะต้องเข้าไปดูในส่วนของ ข้อมูลด้านล่างนะครับ ว่ามีปัญหาเกิดจากอะไรตรงนี้นะฮะ ก็คงจะต้องเข้าไปดูใน ข้อมูลในส่วนของในคลิปนะครับ ในข้อที่ 2 หรือว่าแถบที่ 2 นั้นยืนยันบัญชี YouTube ของคุณ เมื่อยืนยันบัญชีแล้วจะ ทำสิ่งต่อไปนี้ได้นะครับ จะใช้หมายเลขโทรศัพท์ส่งยืนยันรหัสนะครับ หมายความว่า ถ้าหากว่ามีปัญหา เกี่ยวกับบัญชีนะครับ ก็แจ้งไปในส่วนนี้ได้ และถ้าหากได้รับในส่วนของ หมายเลข โทรศัพท์ เพื่อ ส่งมาให้เรานะครับ เพื่อ จะได้ส่งรหัสยืนยันนั้น ตรงนี้ก็คงเป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับ มาแถบที่ 3 วิธีสร้างรายได้จาก YouTube อันนี้ก็คือคำแนะนำในการที่เราจะสร้างรายได้กับ YouTube ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ว่าในการที่ จะปฏิบัติต่อผู้ชม ครีเอเตอร์หรือยูทูบเบอร์นั้นนะครับ จะต้อง เข้ามาดูนะครับ ตรงนี้ก็คงไม่เกี่ยวนะฮะ แต่ในส่วนของ การกำหนดผู้ชมในช่องหรือวิดีโอนั้นนะครับในการสร้างรายได้กับ YouTube เราจะต้องคลิกสร้าง ในส่วนของจะสร้างมาเพื่อเด็กหรือไม่ใช่นะครับต้องคลิกหมดครับซึ่งผมก็คลิกแล้ว แต่ว่า ก็ไม่ได้เกิด คำตอบที่แน่ใจนะครับเพราะฉะนั้นก็มาดูการแก้ปัญหาการลบวิดีโอ ออกนะครับก็เท่ากับว่าเนื้อหาถ้าหากมีลิขสิทธิ์นั้นนะครับก็ต้อง คลิกเข้าไป หรือว่า ฟังคำแนะนำจากทีมงานของ YouTube นะครับตรงนี้ก็คงจะไม่เกี่ยวข้องนะครับ มาดูในส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับว่าโฆษณาไม่แสดงในวิดีโอของฉันนั้นเป็นอย่างไรตรงนี้ไม่ถึงขั้นว่าไม่มีโฆษณานะครับ ในวิดีโออื่นนั้นยังมีแต่ว่าในคลิปที่ล่าสุดไม่มีนั้น นะครับเราก็คงจะข้ามตรงนี้ไปก่อนนะครับ ในส่วนการยืนยันบัญชีนะครับรายละเอียดต่างๆนั้นนะครับ ก็ไม่เกี่ยวข้องนะครับเพราะอัปโหลดวิดีโอไม่ได้มีความยาวเกิน 15 นาทีนะครับตรงนี้ก็ไม่น่าจะใช่นะครับ ทำไม YouTube จึงขอหมายเลขโทรศัพท์ของฉันตรงนี้ก็ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็คงจะมาถึงเรื่องวิธีสร้างรายได้จาก YouTube นะครับว่าสิ่งที่ควรรู้นะครับว่าเราจะกำหนด ให้เอาง่ายว่า YouTube จะกำหนดให้เราสร้างเนื้อหาอย่างไร ต่อท่านผู้ชมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องมาดูในส่วนของการตรวจสอบ ช่อง ก่อนที่จะ ได้ลงคลิปไปหรือว่าอัปโหลดนะครับว่า ในส่วนของ การสร้างรายได้นั้นนะครับจะต้องทำอย่างไรตรงนี้ก็คงจะเป็นการ ที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับว่าที่ไม่สามารถสร้างรายได้นั้น1นะครับเราผิดกฎข้อไหนนะครับแล้วก็มีรายละเอียดที่ละเมิดลิขสิทธิ์ของบุคคลที่3หรือผู้อื่นหรือไม่นะครับตรงนี้นะครับ ก็คงจะอยู่ใน ข้อนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เรามาดูหลักๆนะครับรายได้ ผู้ที่จะสร้างรายได้กับ YouTube นะครับ ตรงนี้ก็คงจะเป็นความรู้นะครับก็คืออายุ 18 ปีขึ้นไปนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับก็คงไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ในการสร้างรายได้กับ YouTube นั้นนะครับจะมีความเหมาะสมที่ เนื้อหาจะ มีผู้ สนับสนุนหรือว่าโฆษณานั้นสนับสนุนหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็คงจะ เรียนรู้และก็คงจะหาคำตอบให้กับหลายคนหลายท่านรวมถึงตัวผู้รีวิวเองด้วยนะครับว่า ทำไม คลิปนี้หรือคลิปนั้นนะครับสร้างรายได้ไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะในคลิปนี้ก็พยายามจะให้ความรู้ตรงนี้และก็จะทำให้ ถูกต้องมากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะเป็นคำตอบในคลิปต่อไปนะครับสำหรับการสร้างรายได้กับ YouTube ในส่วนของท่านผู้ชมที่สนใจตรงนี้ด้วยนะครับ วันนี้ RMC Free Net Channel ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม รับชมและให้กำลังใจหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมที่คิดสร้างรายได้กับ YouTube ว่าทำไมคลิปนี้คลิปนั้น หรือคลิปไหนๆสร้างรายได้ไม่ได้ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ